ไม่เคยดื่มมัทฉะแล้วเราดีขนาดนั้นอะ
ตอนนี้น่าจะยังไม่มีมาค่ะ เพราะว่าล่าสุดราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเยน แต่ว่าตอนนี้มีปรับขึ้นอีก
โอ้ hi hello มาด้วยนะเนี่ยขับรถตามมาเหรอเรา
พี่นี่มาทำอะไรวันนี้
วันนี้อยากจะซื้อมัทฉะเพราะว่าปกติก็ชงเองทุกวันแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ I love มาบ่อยมาก kashinoki เป็นร้านมัทฉะที่แบบหนึ่งในดวงใจ สวัสดีค่ะ ร้านนี้ชื่อ kashinoki ค่ะ วันนี้มีอะไรนะแนะนำนำเสนอไหมคะ
วันนี้มีโชกะค่ะ
นานไง
คุณขวัญเคยทานแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยชอบเท่าอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
มีเชเซอึนกับโชอินค่ะ สองตัวนี้เป็นชาตัวเดียวกันแต่ว่า blend จากคนละโรงเรียน
อืม
ถ้าอย่างตัว
คนละโรงเรียน
เซอึนจะเป็นอุระเซงเกเขาจะมีความ creamy แล้วก็ body ดีกว่าทานแล้วสว่างสดชื่นค่ะ
อืม เลิศไหมล่ะ เห็นไหมก็คือแบบมีทุกอย่างแบบร้านอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าร้านเนี้ยคือ my favorite my favorite จริงๆ แล้วก็จะบอกว่าเมนูที่แบบวินนี่ชอบมากๆของร้านเนี้ยคือแบบเมนูโฮจิชะมีแค่สาขาเดียวด้วยใช่ไหม
ตอนนี้มีสาขาเดียวค่ะ
แค่สาขาเดียวเนี่ยกรุงเทพกรีฑานะ วันนี้วินนี่เลือกเซอึนเซอึนเคลียร์อันนี้คือค่าเสียหายของเซอึนเคลียร์นะคะ ก็เราก็ adding เพิ่ม แปดสิบเก้า บาทจากราคาปกติของเขานะคะ น่ารักกรุบกริบแต่ว่าได้ได้ดื่มชาที่แบบหาไม่ได้ rare item หายากๆ เคยได้พูดคุยกับเจ้าของร้านขอบคุณค่ะ คือเจ้าของร้านร้านนี้เขาจะมีความอินกับ history มีความอินกับการที่ได้ไปโรงเรียนต่างๆในญี่ปุ่นเนาะไปเรียนอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่แบบมันคือเทรนด์อ่ะ เพราะเขาอินมาแบบเป็นสิบปีแล้ว ใช่เรียนจริงๆ อืม นวลเนาะนวลเนียน มาชมด้านนี้อุปกรณ์อะไม่ได้ขายเขาตั้งไว้เพราะแบบให้ทุกๆคนรู้มูลค่า assets ของของที่เขาวางไว้โชว์อะว่ามันมูลค่าเท่าไหร่ไม่ให้จับต้องเล่น นี่เขาเห็นเรามาบ่อยนะรอบที่แล้วก็เลยแบ่งขายให้หนึ่งเซตสำหรับมือสมัครเล่นอย่างเรา I guarantee that it's really nice เคนโตมาอีกไหมคะ
ค่ะเป็นของ เหมือนตอนนี้น่าจะยังไม่มีมาค่ะ เพราะว่าล่าสุดราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเยน แต่ว่าตอนนี้มีปรับขึ้นอีกค่ะ
คือราคาเป็นราคาเงินไทยคือเท่าไหร่อะคะ
ราคาเงินไทยน่าจะตอนนี้ถ้าเป็นค่าเงินไทยน่าจะประมาณสี่พันห้าพันอยู่นะคะ
ต่อกระปุกหนึ่ง
แล้วก็ใช่แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นคำนวณเป็นกิโลกรัมตกเป็นแสนเลยค่ะสองสามแสน
แต่ว่าจะไม่มีแล้วฉันจะไม่ได้กินอันนั้นแล้ว
น่าน่าจะยากค่ะเพราะว่าพอมันแพงมากๆเอามาขายมันก็จะ
อ๋ออันนั้นคือดื่มดีมากไม่เคยดื่มมัทฉะแล้วเราดีขนาดนั้นอะแต่อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะ
ใช่ ตัวนี้ก็หาซื้อยากค่ะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขากำหนดซื้อด้วยนะคะ
เนี่ย จริงเหรอคะ
<laughs> ใช่ เขาจะมีกำหนดว่าถ้าไปด้วยกันเป็นกรุ๊ปก็จะซื้อได้แค่หนึ่งกระปุกหรือหนึ่งคนหนึ่งกระปุกบางทีพอขายไปเยอะแล้วเขาก็จะบอกว่าหมดแล้ว
ฉันก็ตกใจ ฉันก็ตกใจ
อย่างตัวเริ่มต้นของที่ร้านก็ตอนนี้น่าจะโลละหมื่นกว่าบาท
เนี่ยอันเนี้ย ตัวเริ่มต้นของที่ร้านนะอันนี้อาอิโนชิโนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาคือ
ใช่เป็นเอา ใช่ คือเป็นโทกิวะโนมุคาชิค่ะ
นั่นไง อันนี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวฮัตสึโนโมคาชิจะเป็นจริงๆตัวฮัตสึเขาจะมีแบบเป็นเหมือนเข้ามาแรกๆเขาจะใช้ชื่อว่าฮัตสึโนโมคาชิก็คือจะเป็น blend ทั่วไปเหมือนคนรู้จักเยอะค่ะแล้วก็ไล่ๆขึ้นมาอย่างถ้าเป็นตัวมิลโคตัว top เลยเขาจะ body เขากลางๆแต่ว่าอูมามิในชาดีมากเลย
ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าทานอุซุชะแรกแรกเริ่มเลยอาจจะแนะนำทานตัวนี้เพราะว่าเขาสามารถโชว์ความ
อืม แล้วเขาก็จะลงมากินอันอื่นไม่ได้แล้วสิ
ใช่ค่ะ
<laughs>